เมื่อใดที่จิตนี้เสวยอารมณ์ มันก็จะตามมาด้วยการสร้างภพทันที นะ แล้วถ้าจิตนี้มันไม่เสวยอารมณ์ล่ะ มันต้องวิจัย ต้องตั้งคำถามก็บอกแล้วว่าผู้ศึกษา วิถีแห่งจิตต้อง สงสัย ต้องตั้งข้อสงสัย ขวนขวายแสวงหา ศึกษาสงสัยขวนขวายแสวงหา แล้วถ้ามันเกิด เราท่านทั้งหลายเกิด ตาเห็นหูฟังจมูกได้ลิ้นรับกายสัมผัส แล้วไม่เอามาสร้างเป็นอารมณ์ล่ะ ไม่สร้างเป็นอารมณ์ล่ะ จะเกิดภพไหม จะเกิดภพไหม ไม่เอามาสร้างเป็นอารมณ์จะเกิดภพขจิตไหม ภพในจิตไม่มีแต่ภพยังกายภพทางกายยังดำรงอยู่ใช่ไหม ภพทางกายยังดำรงอยู่แล้วถ้าไม่สร้างเป็นอารมณ์ล่ะ ตาเห็นหูฟังจมูกได้ลิ้นรับกายสัมผัสไม่สร้างเป็นอารมณ์ มีแต่จิตรู้อย่างเดียว ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ รู้ เฉยรู้ละรู้วางรู้ว่างรู้เว้นรู้ปล่อยรู้ละรู้วางรู้ว่างรู้เว้น ไม่ปรุงไม่จำไม่คิดไม่ปรุงไม่จำไม่คิดไม่รับไม่จำไม่คิด รู้ละรู้วางรู้ว่างรู้เว้นรู้ปล่อย รู้อยู่อย่างนี้เรื่อยๆ จนกระทั่งเรามั่นใจว่า เรารู้ทุกเรื่องแล้ว เรารู้เข้าใจสภาวธรรมที่ปรากฏชัดเจนแล้ว มันพัฒนาเข้าไปสู่กระบวนการที่ใช้คำว่า มโนวิญญาณธาตุแล้ว เป็นอะไรทีนี้ พระอรหันต์ มโนวิญญาณธาตุก็คือจิต รับรู้ สภาวะที่ปรากฏอยู่ตามธรรมชาติ โดยความเป็นจริง โดยความเป็นจริง แล้วไม่สร้างอารมณ์ ไม่สร้างอารมณ์ ไม่จำไม่คิดไม่มีอุปทาน มีภพไหม ภพกับจิตไม่มี แต่ภพ ยังดำรงอยู่ แน่ เข้าใจยัง?